วันนี้ วันศุกร์ที่ 25 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2565 อาหารวันนี้ เมนูเช้า ข้าวผัดกุ้ง เมนูเพลไก่ผัดพริกอ่อน ไก่ไม่มีกระดูก ต้มจืดมะระ ขนมเค้ก 1.5 ปอนด์ 14 ก้อน 3 ปอนด์ 2 ก้อน โดยสามเณรณัฐวัฒน์กัลยาณมิตรจรัญพงษ์พุทธ เนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิดของกัลยาณมิตรกจีรัตน์เติมสุข ขออนุโมทนากับท่านทานบดี คือกัลยาณมิตรพรหมธนพรทองใบ กัลยาณมิตรกวีวัฒน์กัลยาณมิตรณัฐพิชยา ตั้งไพบูลย์วณิชร้านบักเส่งนครราชสีมา ที่ได้ร่วมถวายเมล็ดกาแฟอย่างดี 5 กิโลกรัม และโอวัลตินผง 2 ลัง รวมทั้งท่านเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการถวายภัตตาหาร ให้กับพระภิกษุสามเณรของศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ ขอบุญบารมีนี้จงส่งผลให้ท่านเจ้าภาพทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะ สุขะพละปฏิภาณธนสารและบริวารสมบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้น ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน และถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกประการเทอญ